สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะ มาพบเพาะกับช่องบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวน้อยสิมาอัปเดต บ้านต้นไม้ว่าฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้คือบ่าวน้อยเฮ็ด ตะผากใหม่เด้อพี่น้องเฮ็ดตะผากเฮ็ด อ้อมห้าวแล้วเนาะกันตกกันหยัง เฮ็ดแล้วเลยเนาะ มันก็ตูดไปตูดมาเนี่ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตัวนั้นหันแนนอยู่พี่น้องนี่ ตัวนี้หน่อยแต่ว่าตัวนี้บ่าวน้อยบ่ได้มัดนะ เออบ่ได้ตอกนะมัดซื่อๆแต่ก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็แข็งแห้งบ่ได้ไหนนะ นี่ กันตก แต่กาบ่น้อยปูตะผากใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไม้ตัวเก่าครับมันค่อนข้างที่จะ พลอยแห้งเนาะ มันเก่าแห้งเนี่ยก็เลย พากัน อ่า จักตะผากเขาเอิ้นอิหยังวะ เฮ็ดตะผากนี่แหละพี่น้องมาไหนผ่านเองกับมือ สองคนกับน้อง นัดเนาะ ผู้นี้แล้วพี่น้องมาปูมือนี่แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ พอดีอันหาเท่าแล้วแล้วก็ มาไหนก็สิ สลองนะ มื้อนี้สิสลองพี่น้องเพราะว่ามาไหนออกไป ข้างนอกเนาะ ไปซื้อหมูมาพี่น้องไปซื้อเนื้อหมูมา สิมาพากันกินหมูกระทะอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่น้อยก็จัดแจงเรียบร้อยแล้วมีแต่เอาขึ้นมาก็มานั่งกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่น้อยสิพา นั่งกินหมูกระทะกับบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดเนาะ มื้ออื่นก็ลงหน้าแล้วพี่น้องมื้ออื่นลง ดกกะหลายๆบาทนี่พี่น้อง ลงดกกะกับไทยให้ไทยหน้า ขาดหน้าเนาะ มื้อนี้ตั้งแต่ มาดุนกันตอนแรกมาไหนก็สิมานอนนี่เนาะ สิเอาผ้ามามุง แล้วก็นอน ชมบรรยากาศ แล้วมาเบิ่งกันว่าสินอนได้บ่ จะได้พี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วนี่ เป็นบอนนั่ง นั่งเด่นเนาะ นั่งเด่นนั่งพักผ่อน เพราะว่าอยู่อยู่เทิงนี่มันสิร่มเย็นดีเลยพี่น้องเย็นกว่าเรานั่งอยู่อยู่ร่มนะพี่น้อง เย็นจนหนาวพุ่นแหละคันยามกลางคืนนี่เย็นจนหนาว เราก็มานั่งตากลมนี่โอ้โอเค แผนการบ่ได้หั่น คิดว่า อยากอัน มุงผ้าแล้วก็ เอามุ้งมากางก่อนเนาะมุ้งมากาง แล้วก็เอาที่นอนมาปู ก็ลองนอนเบิ่ง สิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราต่อสายไฟขึ้นมาเอง มีไฟฟ้าเลยพี่น้องนี่ มีบอลสากโทรศัพท์เห็นบ่ ลมมาเย็นขนาดได้พี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาหมูกระทะขึ้นมาเฮ็ดกินก่อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บรรยากาศอยู่ข้างดุมพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงบ้านต้นไม้เขาพุ่นนะ
โอเคเด้อ
ในกล่องสว่างคักเนาะ
เอาน้ำมาเบิ่ง
อันนี้มันทางขึ้น
ไปข้างนอกไปนำเด้อ
นี่เป็นจั่งใดพี่น้องเลย
เออมันยังดุ
นี่พอขึ้นมาครับพุ่นนะ
อ้อ
บรรยากาศดีขนาดเอาน้ำใส่ไหม
อืม
เออบ่ผ่าเลยเนาะฐานเป็นฐานเลยเนาะ
อืมยังดุ
มันยังดุกอยู่เนาะ
มันสิไหม้ติ
มันสิใหม่เดี๋ยวพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี
สบายดีมื้อนี้มากินหมูกระทะอยู่เทิงห้าง
น้องอันน้องนัด บ้านใหม่แล้วนี่
ครั้งแรกเด้อนี่หมูกระทะกับอันนี้
แม่เนาะบ่ได้กินเฮิงเดี๋ยวไปพี่น้องเอ้ย
เออแถมเราบ่ได้กินเฮิงเนาะ
บ่ได้กินหมูกระทะโดนแห้งส่วนหลายกินแต่เสฉวนช่วงนั้นวันนั้นก็เลยคิดอยากเลยบ่ได้กินโดนจัดหมูกระทะมาซะพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศเบิ่งในกล่องหั่นคือคือแคบเลยเบิ่งตอนค่อยถ่าย
อ๋อ
แต่ในตัวจริงมันกว้างเลยพี่น้องเห็นบ่ผู้
ในตัวจริงกว้างเลยพี่น้อง
นั่งได้ประมาณสี่ห้าคนหกคนพุ่นน่ะนี่เด้
เจ้าบ่ซอยอันนั้นน้ำมันมาในตู้มีน้ำมันอยู่บ่
เออ มีอยู่ดอก
สามชั้นเอามาละ
เอามาอันนี้เนาะ
เออถ้าฉันติดแท้ๆ
มันสิติดอันนี้ได้นี่
ไปจักหน่อยเราจั่งอันนี้มาซะพอดีมันเป็นถ่าน
กูจะมันเป็นทานจ้ะเฮ้พี่น้องในอันมีไฟฟ้าเลยได้พี่น้องต่อมาแต่พูด
จะต่อมาทางใดข้อยคือแนมบ่เห็น
เด้
ต่อซื่อขึ้นมาเลยเนาะ
ซื้อขึ้นมาเลย
คิดว่าบ่มีไฟอยู่นี่
<laughs> คิดว่าเอาอันนั้นมาเนาะ
เออเออคิดว่าเอาเอา
มีไฟบาดนี้นั่งสบายนี่พี่น้องเอ้ยมีไฟฟ้าลมเย็นๆพี่น้องฝน
แบต เย็นอะดีเถิง
ฝนบ่ตกอันสี่ห้าวันเดี๋ยวบ่จักเนาะถึงบ่หรือว่าสองสามวัน
สองวันบ่ได้ตกบ่ได้ตกมื้อนี้วานนี้ก็ตกหน่อยหนึ่ง
สองสามวันนี่ วันนี้ตกหน่อยหนึ่งเนาะอันนั้นมันตกบ่แห้ง
มื้อนี้บ่ได้ตก มื้อนี้คือสิบ่ตกเพราะว่ามันแดดเบิดมื้อ
นอนฟังเสียงกบเสียงเขียดได้นี่ลมเย็นๆคันว่าเฮานอนพี่น้องนะ
แอะแอะแอะอยู่เยอะยาก
ตู้ฟังเพลงได้ กว้างเติบเนาะ ประมาณ เมตรกว่าบ่เมตรกว่าเกือบสองเมตรผู้จักความกว้าง
ประมาณสองเมตร
สองเมตรพุ่นเนาะ
สองคูณสอง
สองคูณสองเมตร เนี่ยที่ เอาเฮ็ดกัน
อันไหนสามเมตรนี่ป้าตัวกว้างคักกว่านั้น
ตกเลยพี่น้อง เนาะ
เอ้ย แบบกว้างไปอีกกว่านั้นนึงยังคัก ปู
ตอกตะปูกับอันนั้นมัดเสือกนำได้พี่น้องนี่เห็นบ่ห้าว มัดเสือกนำตอกตะปูนำกันตก ตัวนี้ซุ่มนี้ก็ใส่ไม้แป้น
คักเลยซับผักนะ
ตะผากเอาใส่ เนาะสับผักมันงามเนาะ
เอ๊ะ งาม ไม้ไผ่ก็ซับ ได้คือกัน
สับได้คือกันไม้ไผ่ คันไม้ไผ่บ้านนี่มันก็สิใหญ่กว่านี้สับข้าวเดียวก็ได้อ๋อ
เออเดี๋ยวนี้ใส่
สองสามแผ่น
ใส่ไปเท่าไรอันไปนั้น เต็มเท่าไรละ
เออตัวนี้ประมาณหกเจ็ด อันแปดอันหมดเลย สามสิบเต็ม มาทุกคนไปเฮาก็สิ
มา เดี๋ยวเราสิเอาหม้อใส่
ข้างหม้อก่อนนะพี่น้องเลย หม้อหมูกระทะเฮา
มันคือได้ได้บ่
เงียง <laughs> ได้อยู่ดอกเอา
เอ๊ะได้อยู่ดอก
น้ำใส่บาดนี้
ปะมันเห็นเราบ่มาจน
<laughs> แนมเห็นมันแนมเห็น <laughs> แนมเห็นว่าอันดูผีเฮาพี่น้องอยู่ลุ่มมันอยากขึ้นมาแล้ว
มันก็ยังเห่า
มาทุกคน มากินหมูกระทะกันเด้อบรรยากาศดีๆมื้อนี้
อ่ะเอาด้วย
เฮาซื้อมาก็ ซ้ำหนึ่งเลยพี่น้องซื้อมาบ่ได้ พอดีกินสามคน ซื้อแต่ผักบุ้งกับอันเห็ดมา เอา ใช่ไม่ถูกครับ เอาโอ้ยเนี่ยบ่เห็นไม่ถูก อ่ะ นี่เนาะ ตอนนี้เราก็ ค้างน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ทางให้มันอัน
ค้างให้มันอัน
มีน้ำมันจั่งบ่ติด
มีน้ำมัน
เดี๋ยวบัดนั้นเราจั่งสิเอาอันนี้ลงงามงามพี่น้อง เอาเนื้อใส่
เอาผักลง
เอ้ยเอาผักลงนำ
บ่ ลงไว้นี่เนาะ กินผักบุ้งมันจังบำรุงสายตาพี่น้องเลย <laughs> ผักกาดก็บ่มีถามกัน นี่ โอ้ยพอได้
ใครถ้าขามอาจจะ ทำให้เจียว
เออ มานัดนี่แหละขามส่ง แหนมันไปใช่แบบนี้ปล่อยมัน มันบ่ได้มานี่เนาะ
อืม
เคยกินอยู่วันนั้น
<laughs>
อ้าวเคยบ่
บ่
บ่ อะไรนี่
อืม
บ่เคยกินหมูกระทะ
อืม
<laughs>
กินหมูกระทะครั้งแรกของน้องนัท
อืมครั้งแรกของน้องนัดเด้อพี่น้อง
เพิ่งออก เพิ่งออกมาสู่ เอียงก็บรรยากาศข้างนอก น้องนัทฮะก็ออกมาจาก
ว้าว แต่แซ่บว่ะเฮ้ย เบิ่งติพี่น้องในกล่องเนาะ ในกล่องกับตัวจริงก็แต่แซ่บคือกันนะนี่ กินอยู่บอดสูง <laughs> สูงเติบได้พี่น้องจากพื้นดินนี่ ประมาณ
สูงหั่นแหละ
สามเมตรผูจากเทิงบ่ ประมาณสามเมตร
ส่ำกันกับแนมเบิ่งนี่ส่ำกันกับหลังคาโต๊ะเรือนตัวนี้เนาะ
อืมกำลังขาเหือนตัวนะ
พลิกเลยนะนัทนะ ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> พลิกเลย
มาพี่น้องมากินนำกันเด้
มาเด้อพี่น้อง
อ
กินหมูกระทะอยู่เทิงอัน เทิงห้าง เทิงบ้านใหม่
บ้านใหม่เขาได้นี่
อยู่หั้นเอิ้นศาลาอยู่นี่สิเอิ้นอิหยังวะ
บ้านต้นไม้ <laughs> เอามันออกแน่นี่
บ้านต้นไม้เนาะ
เออ
บ้านต้นไม้
แม่งวะ กินอยู่บ้านต้นไม้เด้อพี่น้อง มื้ออื่น ลงไร่ลงนาได้ป่าน
ยืนไถนาบ่หรือดำเลย
ลกกะ ลกกะแล้วก็ไถขาดไว้นะมั้ง ขาดหน้าไว้
เตรียมท่าเข้าอันนั้นบ่จ้างเขาบ่
จักสิจางบ่จาง ทางเบิ่ง
อ่าประมาณ
เด้ มาเด้อพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วบ่ นี่นี่สิเฮา
แต่ก่อนเรากินอยู่อันนั้นเนาะใต้ไฟจั่งซี้แมงไหม้เหี่ยเหี่ยเหี่ยบัดเดี๋ยวนี้เราแฮ่งกินอยู่เทิงกกไม้บ่มีแมงไหม้
บ่มีเนาะ อยู่ลุ่มมีอยู่ว่ะ อยู่ลุ่มมี
อยู่ลุ่มมันก็บ่มีแล้วแต่ก่อนเรากิน คือแต่ละเทื่อคือแมงไหม้หลาย
เออ ยามมัน ยามนะเออยามมันเกี่ยวข้าวบ่
ยามเกี่ยวข้าวเนาะ
เออ
มันมีแมงไหม้เนาะ
มันมีแมงไหม้ บ่สุกแล้วบ่นัดเอาแล้วแม่
เอาโลดจัดเอาโลด หมูบางอะดีเนาะ
เออ
แป๊บเดียวสุกแป๊บเดียวสุก
นี่แหละพอดีเนาะ สามชั้น เอาบ่ถ้าเอาผักขึ้นกันนะ สดเลยผักอันนี้ลองเบิ่งก่อน ลองเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ น้ำมันบักหลายหลาย มันออกมาจาก ตอนหมู อามาแค้นเพราะว่า มื้อใดน้อมาอีกสองมื้อล่ะ
มื้อ โอ้เผ็ดอีหลีว่ะ
พอดีนะสิแล้วก่อนพวกมันเลย มาพอดี <laughs> พอดีแล้วไปสองไร่หัวจัก คันว่าจ้าง
มื้อพอดี
พอดีดำเนาะ
อืม
เออแม่นแหละ
มื้อลกเลย ดีแต่มื้อนี้ฝนบ่ตกนะนี่ ถ้าฝนบ่ตกเรานั่งนั่งเล่นได้พี่น้องมันแต่ว่า มันค่อนข้างยิบๆเนาะคุมื้อแต่ละมื้อมันเป็นคือสิตก ตกค่อยๆนะ
ตกบ่แรง
เย็นๆพอดีแต่มื้อๆหั้นนะเนาะ คือมามานั่งเล่นนี่คราวหนึ่งก็ตกคราวหนึ่งก็ตกฝน คือมันท้องฟ้าแจ่มใสเด้นี่ <laughs> อากาศดีเป็นใจ มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง ป๊าด ลวกเอาก็คักแหละเพราะว่า
อืมมันบาง
มันบาง
แซ่บคือกันลวก
อืม
เอาแซ่บกว่าปะ นัวกว่า
ลวกเอานัวกว่า
อืม มันสินัวนำอันนี้ซุปครับ พอดีนั่งได้ประมาณหกคนเนาะพี่น้องหกคนพอดี นั่ง นั่งเด่นเอาแนวมากิน นั่งได้หกคน อืม ตักเอาแม่นหนัดน้ำแจ่ว ตักไปใบถ้วยเลย
มาไอ้เคยมาจ้ะ
อืม ตอนนี้ พากันอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีเนาะเนื้อที่เราซื้อมา อันชิ้นหมูสามชั้น เนื้อ พอดีอิ่มได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศ สีเดึกๆแน่นะพี่น้องสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบสองนาทีนะครับ แล้วก็นั่งเด่น นั่งกินไปจังซี่แหละพี่น้อง ถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปกินตัวไหนให้มันเบิดแล้วก็ จังสิพากันเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ พอดีบรรยากาศเย็นๆคอยปิ้งไป มาเด้อพี่น้อง รอบสุดท้ายอันนี้เรา กับบรรยากาศ <laughs> เจียวก็จนสิเบิดพี่น้อง เบิดนั่น เสียบ่เจียวอ่ะ
แซ่บแซ่บ
อืม อืมข้าว อืมสามสอบรอบสุดท้าย รอบสิเบิดพี่น้อง นี่ อันอิ่มละ ต้องไปถ่ายอยู่รุม อืม คือมันกรอบ อิ่มแล้วพี่น้อง เบิดเนาะ ได้เวลาเก็บเมี้ยนสถานที่เฮาแล้วบาดนี้ ตัดภาพมาตอนดึกพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็ได้ทำการมุงหลังคาเนาะ <laughs> มุงหลังคาอันบ้านเฮาพี่น้อง หานต้นไม้ คืนนี้แม่นบ่าวน้อยสิได้นอนอยู่เทิงนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากกินหมูกระทะแล้วเฮาก็ เริ่มทำการมุงหลังคาเลยเนาะ มุงหลังคากับแพยางเฮาเลยพี่น้อง มุงแล้วก็พากันไปอาบน้ำอาบใน นั่งเล่นจักคราวแล้วก็จั่งสิขึ้นมานอนนี่ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวน้อยสิให้เบิ่ง บรรยากาศการนอนบ้านต้นไม้ นอนบนห้างเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> นี่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เรานอนสองคนเนาะ นอนกับน้องนัท เป็นจั่งใดนัท เป็นตานอนหลับอยู่บ่
เป็นตานอนหลับอยู่
<laughs> พี่น้องนี่ลมพัดบ่อยๆเนาะ แต่เราเอาพัดลมขึ้นมานำเด้อพี่น้อง ว่าสิกางมุ้งแต่ว่า ถ้ามื้อหน้าซะมื้อนี้ลองเบิ่งก่อนเนาะว่าสิมียุงบ่ ส่วนหลายยุงอั่นตอนกลางคืนดึกๆก็สิบ่ค่อยมีเนาะ มันสิมักมาตอน ตอนมอสิแจ้ง แต่ว่าหามุ้งบ่บ่เห็นก็เลยบ่ได้เอามากางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งพัดลม เป็นตาสิดอด <laughs> เอ้มันเอาพัดลมมาเปิดนำเนาะ นั่นแหละ เป็นจั่งใดพี่น้องบ่อนนอนเฮา มื้อนี้คือฝนสิบ่ตกดอกแต่ว่าเราต้องกางเนาะ กางเพื่อความมันปลอดภัย บ่ให้ตากน้ำหมอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮ็ดกับมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองนอนเองนี่ผ้าห่มคักๆ หมอน เสื่อเนาะเอาขึ้นมาพี่น้อง นี่ คือแบบเรานอนอยู่กลางต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งรอบๆก็แม่นต้นไม้เลย ใบไม้อ้อมรอบเลยนี่ บรรยากาศดีคักเนาะ มาลุ้นว่าฝนสิตกห่ำเราบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาทุกคน ตอนนี้เวลา ตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งเลยพี่น้อง เราสิพากันนอนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรานั่งเล่นเนาะ ก่อนเราสิ พอบ่าวน้อยกินหมูกระทะแล้ว แล้วก็ บ่าวน้อยก็เริ่มทำการเฮ็ดหลังคา เฮ็ดหลังคาแล้ว แล้วก็ พากันนั่งเล่นก่อน แล้วจั่งขึ้นมานอนเนาะ มาเบิ่งว่า มื้อแลง เราสินอนได้บ่ นอนหลับฝันดีบ่เนาะ แล้วก็ ฝนฟ้าอากาศมื้อแลงนี่สิเป็นใจอยู่บ่เนาะ คันตกส่ำปรอยๆไคดอกเนาะ แบบพอดีให้เย็นเนาะ ตกส่ำปรอยๆ มื้อนี้เราบ่ได้นอนป่าเด้อพี่น้อง แต่ว่านอน นอนอยู่กกไม้อยู่เรือนตัวเองเนาะ นี่ ฟีลแบบนอนป่า แต่ว่า มันสิดีกว่าอยู่ป่า เพราะว่าเรามีผ้าห่มมีเสื่อนอนคักแน่เนาะ มันก็สิ นอนสบายกว่า เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นใจเลยเนาะ นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด อันนี้เราก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดถาวรดอกพี่น้อง เฮ็ดชั่วคราวก่อนเนาะ ออกแบบก่อนชั่วคราวซะ เพราะว่า คันสิเฮ็ดหลังคาใส่นี่ บ่าวน้อยบ่อยากตัดต้นไม้เนาะ มันมีต้นไม้ง่าไม้อยู่เทิง ง่าไม้หลายอยู่ ก็เลยเอาจั่งซี้ก่อนซะ เอาตามต้นไม้ก่อน ถ้าตัดนี่มันก็สิโล่งโลดแหละ คันสิเฮ็ดหลังคา แต่เราอยากให้มันเป็นธรรมชาติ แหน่เนาะ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแบบท้าทายเนาะ แต่อย่างน้อยนี่โอ้ย คันเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปเขาเจ้าไปนอนป่านี่ก็จั่งมักมักเลยพี่น้อง ว่าเขาเจ้าจะผจญภัยนอนป่าสินอนได้ จั่งใด เราเบิ่งอยู่เรือนก็จั่งว่าม่วน อันนี้เรามาเฮ็ดเอง ทด ทดสอบเบิ่ง เฮ็ดร้านอยู่นี่ก็ได้ อั่น ความรู้หลายเติบเลยพี่น้อง เราเฮ็ดตะพากเฮ็ดแนวปู เวลาเราเข้าป่าบัดนี้ เข้าป่าไป เราสิไปเฮ็ดร้านเฮ็ดหยัง อยู่ป่า เราก็รู้จักเทคนิคการเฮ็ดแหล้วเนาะบัดนี้ เข้าป่าก็สิเฮ็ดได้ง่าย เราเฮ็ดอยู่นี่ไว้ ได้บรรยากาศคักพี่น้อง นี่ อืม ยิบๆว่ะ เสียงฝนว่ะ
มาจาก
ฮะ แปลกๆแปลกๆ
เสียงฝน
<laughs> ฝนมาแท้ๆมื้อแลงนี้ เราจะมารอลุ้นกันนะครับทุกคน ตอนดึกฝนจะมาไหม แต่ว่าช่วงนี้ลมเริ่มมาแล้ว
ตกถ้าฝนตกฟ้าเขาทางนี่ก็ไคอยู่นะ
<laughs> เป็นฝนฟ้าเข้าทางนี้ อ้าวก็แกะ เออ แกะตัวนั้น ดึงลงมันก็ได้นะ แค่นี้จะไปยากอะไร เนาะ แกะตัวนั้น ก็ดึงมันลง กันฝนผ่า เนี่ยพี่น้องออกแบบเองนะนี่ บ้านต้นไม้เขา นอนหลับร่มเย็น มาทุกคน ตอนนี้เราก็ปิดไฟนอนแล้วเนาะ บรรยากาศก็มืดคัก แต่ว่าท้องฟ้าคือจั่งแจ้งๆเนาะ มื้อนี้สงสัยเดือนออก ไปพี่น้องเจอกันมื้ออื่นเช้าพู้นแหละ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ ขอตัวนอนก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เราจะตื่นแต่เช้า จักสิแต่เช้าส่ำใดนะพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันว่าสิลุกได้บ่ ขอตัวนอนกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าฝันดีครับ บ๊ายบาย